สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนการทำพานพุ่ม แบบร้อยตะข่ายนะครับ ขั้นแรกนะครับก็จะใช้พุ่มนะครับนำมาทาสีเขียวทับนะครับ เพื่อเป็นการพรางป้องกันการมองเห็น ของโฟมได้นะครับ ต่อมานะครับก็ จะใช้เข็มหมุดนะครับ แบ่งไปที่ก้นของพุ่มนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ ใช้เข็มหมุด แบ่งเอาไว้ ตามที่เห็นเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะนำดอกรักนะครับ มาร้อยประกบเป็นคู่นะครับ ใส่ด้ายเอาไว้ด้ายที่ร้อยนี่ครับ ก็จะเป็น ด้ายคู่นะครับ ร้อยไว้จำนวน ยี่สิบสี่ คู่นะครับ เมื่อร้อยครบแล้วนะครับ ก็จะนำ เส้นด้ายนะครับ มาขมวดมัดกับ ตัวเข็มหมุดนะครับ ล็อกไว้ไม่ให้หลุด ครับ เมื่อร้อยรอบแล้วนะครับ ก็จะขึ้นในแถวถัดไปเลยนะครับ ร้อยล็อกไปกับมุมของ ตาข่ายนะครับ มุมที่เป็นหัวดอกรักนะครับ ร้อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อร้อยได้จำนวนที่พอประมาณแล้วนะครับ ก็ จะ หยุดร้อยนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือเมื่อตั้งพุ่มขึ้นแล้วนะครับ ดอกรักที่ประกบคู่กันก็จะเบียดกันนะครับ ไม่ขี่กันนะครับ ถ้าขี่กันก็คือไม่ควรเพิ่มแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้กลับด้านพุ่มให้หงายตั้งขึ้นนะครับ แล้วใช้เข็มหมุดนะครับ ล็อกไว้ไม่ให้หล่นออกจากตัวพุ่มนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการร้อยดอกรักเพื่อประกบขึ้นไปติดกับยอดของพุ่มนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะร้อยให้ดอกรักตั้งขึ้นทั้งหมดนะครับ ร้อยตั้งขึ้นไปนะครับ ประมาณ สี่ ดอกถึง ห้า ดอกนะครับ ให้ถึงปลายยอด เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เข็มหมุดนะครับ ปักไปที่ยอดของพุ่มนะครับ แล้วก็ใช้ด้ายที่เป็นเส้นดอกรักนะครับ มัด ให้ติดนะครับ ทำทุกมุมของตะข่ายเลยนะครับ ให้ตั้งขึ้นไปให้รอบด้าน อันนี้ก็จะจบในเรื่องของตะข่ายพุ่มนะครับ ต่อมานะครับก็นำพุ่มนะครับมาประกอบลงบนพาน ที่มีขนาดปากเท่ากับก้นของพุ่มนะครับ ประกอบโดยใช้ไม้แหลมนะครับ ยึดติดลงไป เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะร้อยดอกรัก เป็นเส้นยาวนะครับ ปิดรอบปากพานอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการทำพุ่มยอดนะครับ พุ่มของยอดพานเลยนะครับ ก็จะใช้พุ่มขนาดสองนิ้วนะครับยิงปืนกาวแล้วติดดอกบานไม่รู้โรยนะครับ ที่ได้ผ่านการกรอง ที่มีขนาดเล็กนะครับ เท่ากัน ติดไล่เป็นแถวขึ้นไปนะครับ จากก้นขึ้นไปหายอดพุ่มนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะทำยอดพุ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นยอดลักษณะเส้นยาวตรง ใช้ดอกบานไม่รู้โรยนะครับร้อย ตรงข้อพุ่มนะครับ ข้อต่อของยอดพุ่ม ร้อยขวางดอกนะครับแนวขวางของดอก ทั้งสี่ทิศนะครับ จะเป็นลักษณะสี่ทิศ แล้วก็เสียบไล่เรียงดอกบานไม่รู้โรยนะครับ เรียงขึ้นไปเป็นเส้นยาวตรงนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้จัดระเบียบนะครับ ขึ้นไปให้ถึงปลายยอดนะครับ แล้วนำมาเสียบไว้ตรงกลางยอดพุ่มของยอดตุ้มเล็กนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำช่อ ดอกนะครับ ก็จะใช้ดอกบานไม่รู้โรยนะครับเสียบใส่ลวด เปลือกดอกรักนะครับแล้วก็ดอกรักประกบขึ้นไปนะครับ แล้วนำมามัดเข้าช่อเรียงลงมานะครับ ทำจำนวนสองช่อ เพื่อประกอบให้มีลักษณะโค้งเป็นตัว ยู นะครับ หรือโค้งตัว ซี นะครับ มัดไล่เรียงนะครับให้ด้านล่างมีขนาดกว้างขึ้นออกมา มากกว่ายอดนะครับ แล้วจัดระเบียบนะครับให้ดอกหันมาด้านหน้าให้หมดนะครับ นำจำนวนทั้งสองช่อนี้นะครับมาประกบมัดติดกันนะครับ ตามภาพเลยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งเป็นช่อนะครับ ใช้ลวดมัดประกอบติดกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะนำดอกบานไม่รู้โรยนะครับมาเสียบลวด กองขนาดดอกให้มีลักษณะเท่ากันนะครับ แล้วนำมาเสียบที่พุ่มนะครับเสียบในระหว่าง ช่องของตาข่ายดอกรักนะครับ เสียบให้เต็มพุ่มเลย แล้วก็ร้อยอุบะพวงจีนนะครับหรืออุบะผู้จีนนะครับ ร้อยเสร็จแล้วแล้วก็นำมาประกอบให้เท่ากันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เส้น มาลัยของพานพุ่มนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ การเอาดอกรักนะครับมาร้อยเป็นเส้นยาวจำนวน ห้าถึงหก เส้นนะครับ แล้วบิดเป็นเกลียวนะครับจับบิดแล้วนำมาคล้องกับตัวของพานพุ่ม บิดให้แน่นพอประมาณนะครับ อย่าให้หลวมเกินนะครับ เพราะถ้าหลวมเกินนะครับ เส้นก็จะคายออก ทำให้หลุดออกมานะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ให้นำลวดตัว ยู นะครับ ล็อกไปที่มุมของมาลัยนะครับ ที่ก้นของพุ่ม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มัด ให้แน่นนะครับ แล้วตัดปลายด้ายทิ้งไปนะครับ แล้วก็นำอุบะพู่จีนนะครับ มาประกอบปิดกับตรง ปลายของรอยมัดที่ตัวมาลัยนะครับ เมื่อปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ยิงกาวซ้ำนะครับ ก็จะเป็น สร้างความแน่นนะครับ แล้วนำ ช่อดอกนะครับ มาติดนะครับ ในการติดนะครับ ก็จะใช้ลวดตัว ยู นะครับ ล็อกคล้องไปกับช่อนะครับ แล้วปักไปที่ตัวพุ่ม ล็อกหลายๆมุมนะครับ เพื่อไม่ให้ หลุดออกมาได้ แล้วก็ประกอบตรงส่วนยอดไปที่ยอดของพุ่มนะครับ